สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของเลขคนในผมเจอมาในรูปแบบนี้ ชุด 3 ตัวของอาจารย์อยู่แถวด้านบนครับ มีทั้งหมด 3 ชุด 5 9 1 8 2 3 แล้วก็ 1 3 5 2 ตัวก็อยู่แถวด้านล่างครับมี 5 9 2 8 แล้วก็ 1 3 ชอบก็รับไปพิจารณาดูนะครับ ถัดมาครับเป็นแนวทางของแอดปลายฝัน อาจารย์บอกว่า วัดใจชุด 2 ทุกท่านวัดใจชุด 2 ชุดเด่นของอาจารย์คือ 97 ชุดรองได้ 84 กับ 67 ครับ แนวทางของอาจารย์ครับอีกชุดหนึ่ง ก็จะเป็นในรูปแบบนี้ครับอาจารย์บอกว่าทดลองสูตรครับ10ล่างบวกหน่วยล่าง 6 สูตรของอาจารย์ว่างั้นครับ ก็จะได้ 08 09 98 แล้วก็ 99 จัดไปครับ2แนวทางของแอดปลายฝัน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของควายนำโชคครับ เป็นแนวทางที่ผมลงให้ช่วงต้นงวดเนาะ ก็จะเป็นใบของอาจารย์แต่ว่าก็จะมีการปรับเปลี่ยนพศอะไรประมาณนี้ทุกท่าน โดยรวมแล้วก็จะเรียกว่าใบปลอมนะครับ ก็2งวดที่เห็นนี้ก็เข้านะครับทุกท่าน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์มี 07 งวดใหม่ทุกท่านก็คือใบด้านบน คุณผู้ชมจะเห็นว่าวันที่ไม่ใช่แล้วนะครับปกติวันที่ก็จะเป็นตัวเลขสีชมพูประมาณนี้ ตามนั้นทุกท่านถ้าชอบก็รับไปพิจารณาดูนะครับใบปลอม ก็มี 41 42 91 แล้วก็ 92 บางทีอาจจะเข้าอีกก็ได้เนาะ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดกลมอาจารย์บอกว่าเลขนางฟ้าให้มา เป็นข้อมูลชุด3ตัวพร้อมกับตัดเล่นครับ2 3 5ตัดเล่น2ตัวก็3 5แอดกลมเกตโนต ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์สมยศถนนสายบางนาตราด 1/7/65 ชุด3ตัวของอาจารย์ครับ608อีก2ชุดก็216กับ105 2ตัว69ข้างล่างอีก2ชุดครับ03กับ13ชุดนี้ก็ดังนะครับทุกท่าน03ตามนี้ครับส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิดของอาจารย์หลุดไปครับทุกท่าน งวดใหม่ก็ใบนี้เลย ต่อมาครับแนวทางเลขหลวงพ่อครับ291ชุดเดียวทุกท่าน291ถ้าชอบอย่าลืมตัดเล่น2ตัวนะครับ29 21 91ประมาณนี้ วันที่อยู่ด้านบน ต่อมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของหนุ่มเหนือนะครับทุกท่าน ก็จะเป็นชุดเน้นของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ตัดแล้วมี29อยู่ตรงนี้ครับ ก็เข้าล่างเนาะหวยออก92งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านฝั่งทางขวามือครับ 1/7/65 ชุด3ตัวของอาจารย์ครับ024ทุกท่าน024ตัดเลข2ตัวก็มี24 04แล้วก็84ครับ แนวทางของหนุ่มเหนือ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ ต่อมาครับแนวทางของแอดกลมเกตนุชโต๊ดตรง3ตัวบน แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นครับ038 058 438 838 938แล้วก็538ทุกท่าน แนวทางของแอดกลมครับ นำไปดึงตัวเด่นไปตัดตัวดับกันดู วันที่ก็จะอยู่ด้านบน ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของแอดแมงปอครับ ก่อนหน้านั้นที่ผมลงให้ไปที่บอกว่าอาจารย์ติดดอกจันสีแดงนั้น เป็นแนวทางของอาจารย์จริงครับแต่ว่าเป็นแนวทางงวดก่อนๆทุกท่าน ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นปี63นะครับมีผู้ไม่หวังดีมาปรับเปลี่ยนพศของอาจารย์เนาะเป็น65ทุกท่าน อาจารย์ก็ออกมาชี้แจงแล้วเนาะบอกว่าไม่ใช่นะครับ ใบแท้ของอาจารย์ก็คือใบนี้ทุกท่านอาจารย์ให้มาแล้ว งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า07 2ตัวบนตรงๆเลยครับ งวดใหม่ของอาจารย์เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะ1กค65นะครับตามนี้เลย ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ครับ มี418 472 318แล้วก็572ทุกท่าน ในส่วนข้อมูลชุด2ตัวที่อาจารย์ติดดาวมาให้ ก็มี 18 17 72 96 แล้วก็ 06 ครับ จัดไปครับวันที่อยู่ด้านบนตัวเลขชัดเจนตัวหนังสือชัดเจนครับ แนวทางของ @แมงปอ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของ @เหนือ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยครับทุกท่าน มี 70 แล้วก็มี 29 ใบนี้ผมก็ลงให้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบด้านฝั่งทางขวามือครับ 1/7/65 ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งนะครับ ตามนี้ครับชุด3ตัวก็จะอยู่ด้านฝั่งทางขวามือ พร้อมกับตัดเล่นนะครับทุกท่านแถวนี้เลยครับ แล้วก็ข้อมูลล่างของอาจารย์ก็คือแถวนี้ แคปหน้าจอแล้วก็ไปดึงตัวเด่นกันดูนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทาง @เหนือ มี 006 016 071 805 แล้วก็ 806 นะครับชุด3ตัว ตัดเล่นก็ 05 06 61 71 51 ประมาณนี้ทุกท่าน ต่อมาครับใครรอแนวทางของ @ระเด่นข้อมูลนี้ มีเลขตารางด้วยงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย เลขในตารางของอาจารย์มีอยู่2ตารางนะครับ มาดูข้อมูลเลขชุดของอาจารย์กันบ้างเลขวิ่งของอาจารย์มี0นะครับ ส่วนชุด3ตัวนั้นไม่มี807ครับมี097ผิดไปแต้มเดียว แต่ที่เข้าก็คือเข้า2ตัวบนครับมี07ตรงๆ แล้วก็มี29ล่าง ประมาณนี้ครับงวดก่อน งวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวามือครับ ใบเต็มของอาจารย์ประมาณนี้ทุกท่าน เลขในตารางของอาจารย์ก็อยู่ด้านบน เลือกดูนะครับ ข้อมูลบนที่อาจารย์ให้วิ่งก็คือวิ่ง4กับ5ครับ ชุดติดดาวก็058 159แล้วก็851 2ตัวก็มี85 89 51ล่างวิ่ง7กับ8ชุดที่ติดดาวก็มี8075แล้วก็75 85ทุกท่าน8075แล้วก็85จัดไปครับแนวทางของ @ระเด่นข้อมูลนี้ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี8ครับ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าชุดกันบนล่างครับ2ตัวมี70ตรงนี้ ขึ้นบนนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ1กค65เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันครับผมจะขยายให้ดูเพิ่มเติม แป๊บหนึ่งนะครับ จัดไปครับทุกท่านวันที่ชัดแจ๋วเลยครับอยู่ด้านบนสุด อาจารย์บอกว่าวิ่งบน5ครับชุดเด่นก็ตามนี้ครับ ชุด3ตัว358แต่เล่นก็58 38แล้วก็53เลขแถวบนนี้ดังนะครับคุณผู้ชม หลายอาจารย์ก็ให้มาตรงกันเนาะ มาดูข้อมูลแถวต่อไปครับก็จะเป็นแถวตัวรองนะครับชุด3ตัว มี450 518 571แล้วก็580วิ่งล่าง9ครับชุดเด่นก็59 79 89ชุดกันบนล่างอยู่ด้านล่างสุดครับ30 34 54 71แล้วก็80ทุกท่าน จัดไปครับเงินเทวดาใครก็อยากได้ปี8ต่อมาครับจะเป็นแนวทาง2ตัวล่างของอาจารย์ตีเล็กครับ ก่อนหน้านั้นช่วงเช้าผมลงสูตรของอาจารย์ไปให้แล้วเนาะเด่น10เด่นล่างแล้วก็วิ่งล่าง เด่นล่างชนวิ่งล่างก็คือเลข3เลขชุดที่อาจารย์ให้มาเป็นแนวทางตรงนี้ครับมี53 63แล้วก็73ทุกท่าน จัดไปครับ FC ของอาจารย์ตีเล็ก ต่อมาครับอัปเดตแนวทางของแอดนีโมสักนิดหนึ่ง ก่อนหน้านั้นผมลงให้ไปก็จะเป็นรูปภาพนีโมนะครับคือใบนี้ทุกท่าน เพิ่มเติมครับก็จะเป็นใบฝั่งทางขวามือครับก็น่าจะเป็นอาจารย์ท่านเดียวกันเนาะ ใบนี้ดูแล้วจะเป็นชุดสรุปของอาจารย์ครับ2ตัวได้79 3ตัวได้079ด้านล่างมี70กับ90อาจารย์บอกว่าระวังกลับหัวด้วย ตามนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ